และแดดส่องเป็นบางจังหวะนี่เต็มหน้าเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มของเรามีความเคลียร์ชัดขนาดไหน ในส่วนด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นตัว Ultimate Shield นะครับเหมือนที่พูดเอาไว้ก็คือทัศนวิสัยเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยถ้าฟิล์มที่ไม่เคลียร์เนี่ยเวลาเจอแดดส่องจังๆมันจะเป็นหมอก แต่ตัวนี้นี่ไม่เป็นนะครับเคลียร์ปกติสีไม่เพี้ยนเลย ต้องบอกว่าเวลากลางคืนเนี่ยไม่แพ้กลางวันเลยนะครับ ใสแจ๋วเช่นเคย ในส่วนของด้านข้างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัว Prime เนี่ยฟิล์มเคลียร์ทั้งสว่างด้วย ด้านบนนะครับเป็นตัวทังสเตนเป็นตัวใหม่นะครับผมบอกเลยว่าระยะห่างไม่เยอะครับคืบเดียวแต่บอกเลยว่าไม่ร้อนเลย สวัสดีครับผมเบนซ์33 Clean Garage นะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถคันใหม่ของผมนะครับก็คือเจ้า BYD SEAL คันนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ว่าเป็นลูกรักเลยก็ว่าได้นะครับว่าขับแล้วถูกใจมากๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับในส่วนของงานด้านฟิล์มกรองแสง เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเกือบทุกค่ายเลยปัจจุบันนี้นะครับออกมานะครับชอบมีไอ้หลังคาแก้วอะครับหลังคากระจกที่ทุกคนใฝ่ฝันเมื่อวัยเด็กนะครับว่าอยากได้แต่พอมาเจอบ้านเราจริงๆนะครับต้องบอกว่าหัวร้อนกันหลายคนเลย ก็ต้องเลือกฟิล์มกรองแสงที่น่าจะต้องตอบโจทย์ให้กับการใช้งานจริง ๆ กับบ้านเราด้วย ซึ่งผมเนี่ยเลือกอยู่1แบรนด์นะครับก็คือเป็นแบรนด์ OPTIK นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผมใช้มากับรถทุกรุ่นของผมเลย ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆก็คือว่าผมเลือกติดแบ่งหลายรุ่นผสานเข้าด้วยกันเพื่อให้มัน match กับการใช้งาน ในส่วนบานหน้าเนี่ยผมเลือกเป็นรุ่น Ultimate Shield นะครับเบอร์ 60% นะครับตัวนี้บอกเลยที่ผมเลือกใช้เพราะว่าทัศนวิสัยดีมากทั้งวันกลางคืน ผมบอกเลยนะครับใสของจริงใสที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้ฟิล์มกรองแสงมาเลยก็ว่าได้ และกันความร้อนเทพมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนรอบคันของผมนะครับผมเลือกเป็นรุ่น Exact Prime นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีความเคลียร์ใสเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ใช้ตัวเคลือบที่เหมือนแว่นกันแดด Oakley ตัวนี้ทำได้ดีมาก และกันความร้อนสูงเช่นเดียวกันทั้งกลางวันและกลางคืนเลย ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับของ OPTIK ไม่มีหมอกไม่มีฝ้าสัญญาณผ่านหมดชัดกันร้อนดีแน่นอน ส่วนบานบนนะครับผมเลือกเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นตัวทังสเตนนะครับเป็นตัวเซรามิกเอาไปประสานกับฟิล์ม sputtering นะครับซึ่งจะมีความเงาจนหน้าเคลือบกระจกนะครับจะทำให้ดูเงางามแล้วก็สะท้อนความร้อนได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการติดตั้งของเราแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่ขับทั้งกลางวันและกลางคืนไปครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เช้าตรู่แต่ว่าก็ไม่ตรู่มากเพราะว่าแดดออกเปรี้ยงๆเลยนะครับ เราก็มา test เวลากลางวันให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าฟิล์มกรองแสงตัวนี้เวลากลางวันเนี่ยเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าตอนนี้แดดค่อนข้างร้อนด้วย และแดดส่องเป็นบางจังหวะนี่เต็มหน้าเลย นะครับแล้วก็ฟิล์มของเรามีความเคลียร์ชัดขนาดไหน ในส่วนด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นตัว Ultimate Shield นะครับเหมือนที่พูดเอาไว้ก็คือเวลากลางวันเนี่ยยิ่งสว่างแน่นอน เรื่องความร้อนนี่หายห่วงแล้วก็ได้เรื่องของความเป็นนิรภัยด้วย เวลานี้นะครับด้านหน้าเนี่ยแสงส่องจังๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าฟิล์มของเรามีความเคลียร์นะครับเคลียร์ทั้งสัญญาณแล้วก็เรื่องเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยถ้าฟิล์มที่ไม่เคลียร์เนี่ยเวลาเจอแดดส่องจังๆมันจะเป็นหมอก แต่ตัวนี้นี่ไม่เป็นนะครับเคลียร์ปกติสีไม่เพี้ยนเลย ในส่วนของด้านข้างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัว Prime เนี่ยถ้าอย่างดูในกล้องนะครับคือมันโอ้โหสว่างมากเลย เห็นสีรถชัดเจนเลย แล้วก็ไม่ได้ drop ทัศนวิสัยแต่อย่างใด ฟิล์มเคลียร์ทั้งสว่างด้วยนะครับและกันความร้อนได้ดีจับนี่ไม่มีอะไรเลย ด้านบนนะครับเป็นตัวทังสเตนเป็นตัวใหม่นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ติดเรื่องดูดาวนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ ผมบอกเลยว่าระยะห่างไม่เยอะครับคืบเดียวแต่บอกเลยว่าไม่ร้อนเลย ยิ่งถ้าฟิล์มดีตอบโจทย์ได้แน่นอน ซึ่ง OPTIK เป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์เรื่องความร้อนความเคลียร์ทัศนวิสัยดีเยี่ยมอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูเวลากลางคืนนะครับที่ผมได้ไป test มานะครับ ต้องบอกว่ากลางคืนก็ยังดีเยี่ยมอยู่เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เราตัดมาตอนกลางคืนกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเวลากลางคืนเนี่ยไม่แพ้กลางวันเลยนะครับ ใสแจ๋วเช่นเคย ฟิล์มเซรามิกนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ 100%เมื่อมีแสงช่วย ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟจากหน้ารถ แสงจากข้างทางนะครับ จะยิ่งทำให้มันสว่างเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว แต่ต้องบอกว่าต่อให้ ไม่มีแสง แต่รถทุกคันมันต้องมีแสงไฟอยู่แล้ว นะครับ แล้วพอเมื่อฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟิล์มตัวนี้จะทำปฏิกิริยาได้ดีก็คือว่าจะมองเห็นได้ชัดเจน ไม่หลอก ไม่จกตา ไม่มืด ไม่เบลอนะครับ มองเห็นเคลียร์ปกติเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนกลางคืนกันชัดๆนะครับว่าเจ้าฟิล์มของ OPTIK ของเราเนี่ยมีความสว่างและเคลียร์ขนาดไหนนะครับ อันนี้แค่เฉพาะไฟหน้าของรถเท่านั้นนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้อยู่ในฟิล์มนะ อันนี้คือจากภายนอกนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าดูในรถดูนะครับ โอ้โห คุณดูสิแทบไม่ค่อยต่างเลยอะนะครับ อันนี้ครับคือข้อดีของฟิล์ม นะครับที่มีความเคลียร์นะครับ อาจจะนิดนึงนะครับเพราะว่าฟิล์มเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าทัศนวิสัยเคลียร์และสว่างมากๆสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังจะออกเจ้า BYD SEAL หรือว่าออกมาแล้วและยังไม่ได้เลือกติดฟิล์มตัวไหนไป นึกถึงเราได้ครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้าของแบรนด์ OPTIK นะครับรอบคันถ้าเอาแบบผมเลยบานหน้าเป็นตัว Ultimate Shield เป็นฟิล์มเซรามิกนิรภัย รอบคันเป็น Exact Prime นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกกึ่งนิรภัย ด้านบนเป็นตัวทังสเตนหรือจะใส่เป็นตัวเหมือนรอบคันก็ได้ราคาเดียวกัน 29,900 บาท ฟังไม่ผิดครับ 29,900 บาท ราคานี้ถูกมากๆ แค่บานหน้าอย่างเดียวนี่ก็เป็นหมื่นแล้วครับ ราคานี้พิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆ BYD SEAL แต่มีอีกโปรนึงครับสำหรับที่คนมีงบประมาณน้อยลงมาหน่อย ซึ่งอยากได้กันความร้อนดีเคลียร์ชัด แต่ว่าไม่ได้ต้องการว่าจะต้องเป็นนิรภัยขนาดนั้น บานหน้าติดเป็น Exact Prime รอบคันเลย รวมบานหน้าแล้ว ด้านบนจะเป็นทังสเตนหรือว่าจะเป็นตัว OPTIK Exact Prime ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้จัดโปรโมชั่น ตอนแรกผมลงไว้ 25,900 บาท พิเศษให้ไปอีกรอบนึงแล้วกัน เหลือ 23,900 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆ BYD SEAL นะครับ และรถรุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ และถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนๆ คนอื่นได้รับทราบข่าวสารดีๆ เป็นช่องทางให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้เบนซ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ